สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเรียนคันจิภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานที่จำเป็นจะต้องรู้กันนะคะ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ ฮิโตะ ฮิโตะ แปลว่าคน อิมะ อิมะ แปลว่าตอนนี้ อาเมะ อาเมะ แปลว่าฝน คิ คิ แปลว่าต้นไม้ คุรุมะ คุรุมะ แปลว่ารถยนต์ คุนิ คุนิ แปลว่าประเทศ ฮง ฮง แปลว่าหนังสือ เทะ เทะ แปลว่ามือ เมะ เมะ แปลว่าตา คุจิ คุจิ แปลว่าปาก อาสะ อาสะ แปลว่าตอนเช้า ฮิรุ ฮิรุ แปลว่าตอนเที่ยง บัง บัง แปลว่าตอนเย็น โยรุ โยรุ แปลว่า กลางคืน มิเสะ มิเสะ แปลว่าร้านค้า เอะคิ เอะคิ แปลว่าสถานีรถไฟ จิจิ จิจิ แปลว่าพ่อ ฮะหะ ฮะหะ แปลว่าแม่ สัคนะ สัคนะ แปลว่าปลา อินุ อินุ แปลว่าสุนัข เนโคะ เนโคะ แปลว่าแมว คาวะ คาวะ แปลว่าแม่น้ำ ทะ ทะ นาข้าว อุเอะ อุเอะ แปลว่าข้างบน ชิตะ ชิตะ แปลว่าข้างล่าง นะคะ นะคะ แปลว่าข้างใน มิกิ มิกิ แปลว่าด้านขวา ฮิดาริ ฮิดาริ แปลว่าด้านซ้าย โอนนะ โอนนะ แปลว่าผู้หญิง โอโตโคะ โอโตโคะ แปลว่าผู้ชาย เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองไปฝึกใช้กันดูนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ